คืนนี้แขกดีมีธงดูแลร้านให้ดีนะ ฉันไม่อยากให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นในช่วงนี้ เรียวโกะ ฉันไม่ต้องการให้เธอถูกเจาะด่านแรกด้วยไอ้พวกกระจอกกลุ่มนี้ ใจเย็นๆไว้ ฉันจัดการเอง ธงหาเครื่องดื่มย้อมใจให้เรียวโกะหน่อยสิ
はい。こんばんは。いらっしゃいませ。どうもありがとう。
女
เป็นไงญี่ปุ่นสวยไหมอย่างที่คิดไว้ไหม
ไม่รู้สิพี่ เอ๊ะ วันนี้พี่ไปรับแววที่สนามบินใช่ไหม
ใช่ มาม่าสั่งให้ผมไปเป็นเพื่อนที่นาริตะ ความจำดีนี่ เป็นคนกรุงเทพเหรอ
เปล่าหรอกพี่เป็นคนเชียงรายอ่ะ มาอยู่กรุงเทพได้2-3 ปีก็มานี่แหละ ขอโทษนะพี่ชื่ออะไรอ่ะมาอยู่ญี่ปุ่นนานแล้วสิ
ชื่อธง มาอยู่ได้ 4-5 ปีแล้ว
โอ้งี้ก็รวยเละสิพี่
ก็ดีกว่าอยู่เมืองไทยเยอะ ว่าแต่เราเถอะเคยทำงานแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
ก็เคยบ้างละพี่ อยู่กรุงเทพก็นานๆทีครั้ง แต่ไม่เคยคิดจะทำเป็นอาชีพอย่างนี้หรอก มันจำเป็นนะพี่
はい。女。綺麗。元気。始めます。เป็นยังไง ดีขึ้นบ้างไหม ที่นี่แหละที่ทำงานของเธอ บาร์ญี่ปุ่นก็อย่างเงี้ย เล็กๆเหมือนกันหมด ไม่เหมือนเมืองไทยนะ
เอาอะไรไหม
ไม่ละพี่
เรียวโกะ เธอมีงานทำแล้วนะ คืนนี้เธอโชคดีที่มีมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดคนหนึ่งของโตเกียวต้องการเธอส่งคนมารับถึงที่นี่
นางเด็กใหม่ของมาม่าซังคนเนี้ยท่าทางไม่เบาเนี่ยแต่ดูจะบอบบางไปหน่อยนะจะรับแขกไหวเหรอ
แต่ก็ไม่เปรี้ยวจนเหม็นเน่าอย่างเรานะ
จะให้หนูไปกับคนพวกนี้เหรอ
ไม่ใช่พวกนี้แต่สองคนเนี่ยจะพาเธอไปพบมหาเศรษฐี เธอเข้าใจคำว่ามหาเศรษฐีไหม คนแบบนี้นี่แหละที่จะทำให้เธอมีทุกสิ่งที่เธอต้องการได้ เรียวโกะ เธอคงไม่คิดว่าจะไม่ไปหรอกนะเพราะฉันน่ะรับเงินเข้ามาแล้ว เขาเป็นลูกค้าคนสำคัญของฉันของที่นี่ ไปเธอไปได้แล้ว อย่าให้เสียเวลา ทำตัวให้ซื่อบริสุทธิ์เข้าไว้สำหรับงานแรก ไปสิ
ใครว่ามาแต่เช้าเลย อ๋อมาม่าซัง มีเรื่องเลยเหรอ
เป็นยังไงบ้างท่าทางแย่กว่าที่คิดไว้นะ
เด็กใหม่ก็เป็นอย่างนี้แหละมาถึงก็เจอไอ้แก่มันเบิกโรงเนี่ย ก็ประสาทกลับเป็นของธรรมดา ไอ้แก่นั่นมาม่าซังก็รู้มันวิถานจะตายห่า เนี่ย ก็คงจะโดนมันหนักอ่ะ ตั้งแต่โมริมาส่งเมื่อตี 3อ่ะ มันวิ่งไปกอดคอห่านอ้วกแม่งตั้ง 7-8 ทีน่ะเฮ้ตื่นได้แล้วลุกก่อน มาม่าซังมาแล้ว เดี๋ยวค่อยนอนต่อก็ได้นะลุกลุกลุก
ไม่เป็นไรมากใช่ไหม ช่างหัวมันเถอะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป อย่าไปคิดถึงมัน ตัดมันออกไปให้ได้ เราต้องเจออะไรที่มันยิ่งกว่านี้อีกเยอะ เรารู้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนเราทำเงินได้เท่าไหร่100,000 เยนเชียวนะ
100,000 เยนมัน20,000 บาทใช่นะ
ที่กรุงเทพอ่ะคงบอกเราแล้วใช่ไหมก่อนจะมาโตเกียวอ่ะว่าเราจะต้องเป็นเด็กในแท็กของฉัน ฉันจะเก็บจากเธอ2,500,000 เยนพอหมดหนี้สินกับฉันน่ะเธอก็เป็นอิสระ เธอหาได้เท่าไหร่มันก็เป็นของเธอหมด มีคนมาดูดเงินที่นี่กลับไปเป็นล้าน ถ้าไม่ติดการพนัน ติดยา หรือหลงผัวญี่ปุ่นซะก่อน ฉันกล้าและประกันได้ว่า เด็กของฉันน่ะรวยกลับไปทุกคน ภายในเวลาแค่ปีเดียว ซึ่งเงินก้อนขนาดนี้ ที่เมืองไทยทั้งชีวิตเธอก็หามันมาไม่ได้ อย่าหาว่าฉันดูถูกเลยนะ
ที่มาม่าซังพูดมาเป็นความจริงทุกอย่างเลย อย่าฉันเอ่ยชื่อเลยว่ามีใครบ้างที่ฉันรู้จักอ่ะ กลับเมืองไทยแม่งถอย BM ซื้อบ้านมีเงินฝากแบงค์ทุกคนเลย แต่ก็มีหลายคน ที่หอบเงินกลับไปผัวไทยแม่งผลาญไม่ถึงเดือนก็หมดตูด ต้องนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอ่ะ จะกลับมาที่นี่อีกก็ไม่ได้แล้วเพราะแม่งหนีวี
เธอจะต้องอยู่จนกว่าจะหมดแท็กกับฉัน เรื่องอาหารการกินฉันจัดการให้หมด ถึงเวลาเธอก็แต่งตัวไปทำงานกับก้อยมัน ช่วงแรกๆอ่ะ ฉันจะให้ธงไปเป็นพี่เลี้ยงเธอสักระยะหนึ่ง อ่ะเอาเงินไว้ติดตัว ใช้เงินไม่เป็นน่ะก็ถามก้อยมัน มันถนัดนักเรื่องเงินน่ะใช้ได้ทุกสกุลในโลก และกลางวันว่างๆอ่ะก็หัดพูดภาษาญี่ปุ่นกับก้อยมัน สอนไอ้ที่มันเข้าท่าหน่อยนะก้อย
แล้วนี่ข้าจ้างครูสอนมีบ้างไหมเนี่ย ไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ต้องนอนห้องเดียวกัน ทำงานแบบเดียวกันด้วยอ่ะฉันยังไม่รู้จักชื่อเราเลย
ฉันชื่อแวว แต่มาม่าซังตั้งให้ว่าเรียวโกะ
เฮ้ย ดีแล้ว ฉันชื่อก้อยมาม่าสั่งยังตั้งชื่อให้ว่ายูกิชื่อของนางเอกหนังญี่ปุ่นใช่นะ อาบน้ำดีกว่ากลับมาเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ล้างเลยเกลื่อนจะขึ้นเต็มตัวอยู่แล้ว
หิวข้าวหรือก้อย
ใช่มันหิวว่ะหาอะไรยัดท้องให้อิ่มซะก่อนแล้วค่อยเดินไป ไม่ไกลหรอกหัวมุมถนนนี่ก็ถึงละปะ เอาเร็ว เป็นไงกินไม่ลงใช่ไหม รสชาติมันอะ ไม่เหมือนบ้านเราหรอก บ้านเราอะรสมันเผ็ด ถึงลูกถึงดอก มันก็เหมือนผู้ชายเลยวะ จริงๆก็ไปเถอะนะ มันจะได้อิ่มท้องอะ เดี๋ยวไปทำงานอะเป็นลมเป็นแล้งไปอีกหรอกแล้วก็ มองอะไรวะ ไม่เคยเห็นคนหรือไง ถ้าสนกูอ่ะก็เอาไปสิพี่
一年綺麗ね。日本人だな。
มองอย่างนี้ไม่มีผลอะไรหรอก
でも新宿にいっぱいいる。やりたいね。
อายอะไรวะแม่งมันไม่รู้เรื่องที่กูพูดหรอก
นี่ไทยยินวะฟิลิปปินส์ยินวะ
เธออยู่ที่นี่มา2 ปีแล้วเหรอ ไม่คิดจะกลับเมืองไทยบ้างหรือไง
ก็คิด ถึงลูกจะตายห่า ป่านเนี่ยก็2 ปี 2 เดือนแล้วมั้ง ส่งแต่เงินไปให้แม่เป็นค่าเลี้ยงหลาน ตั้งใจจะกลับหลายทีแล้วไปเก็บเงินไม่ได้สักทีทั้งที่หมดแท็กไปตั้งนานแล้ว
แล้วเงินที่หามาได้ไปทำอะไรหมด
อย่าไปรู้แม่งมันเลยวันหลังจะเล่าให้ฟัง คืนนี้ได้สักประตูก็ดีอ่ะ แต่แววอ่ะมันได้ชัวร์อยู่แล้วสินค้าใหม่ มาถึงคิวยาวเป็นเดือนแขกไม่ซ้ำหน้าเลย ยิ่งสวยอย่างนี้ ไม่มีเวลาจะหุบขาเลยอะ อิคุระ
แขกทุกคนต้องการแต่แวว ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าผมให้แววไปกับใคร แขกที่ไม่ได้ก็จะว่าผม ผมก็เสีย ผมก็จะควบคุมร้านนี้ไม่ได้
เดี๋ยวฉันจัดการเอง ดูแลแขกตัวนี้ให้ดีนะ ใช่ อากาศเย็นสิมาริโกะ
ค่ะ
เอาน้ำแข็งให้แขกสิ ดูแลแขกหน่อย ต้อยมาทั้งปีละมึง
ハイな気分であの子の街まで繰り出せ。君とでの最後のエンジェルサ Be my cat。チャンスはいつも微笑み残して逃げたけど、腕に抱えたストロベリーワインかけたのさ To the boy。
To my left, from Japan, weighing 225 pounds, the Cobra. His opponent from England,